เรื่องใหญ่ในโลกออนไลน์กลายเป็นไวรัลคุณผู้ชมทำให้ล่าสุดทางกองทัพเรือสั่งปลด ปลดคำว่าสัตหีบค่ะ ออกจากคำหยาบในระบบนะคะ แล้วก็ชี้แจงว่าในเว็บไซต์ในระบบมันเกิดความผิดพลาดในการกลั่นกรองเนื้อหา หลังจากผู้หญิงคนหนึ่งเธอโพสต์ใน Facebook นะคะ เธอก็จะไม่ได้ไม่ได้ไปโพสต์เอาผิดหรืออะไร แต่แค่อยากจะเล่าประสบการณ์ เธอจะติดต่อกับทางกองทัพเรือที่สัตหีบอะค่ะ จะทำธุระการจะส่งอีเมลไปปรากฏว่าถูกเด้งเตือนกลับมาเป็นตัวหนังสือสีแดงว่าพบคำหยาบในหนังสือของเธอคำหยาบที่ว่าก็คือคำว่าสัตหีบด้วยความที่สอเสือหันอากาศตอเต่าหอหีบสระอีแล้วมันต้องตามด้วยบอใบไม้ใช่ไหมไอ้คำท้ายนี่แหละคำว่าหีบนี่แหละค่ะที่มันกลายเป็นปัญหา
อืม ยังไม่ทันพิมพ์บอใบไม้มันก็เด้งเตือนแล้วใช่ไหม
พบคำหยาบในจดหมายของคุณ
อืม
ล่าสุดพลเรือตรีวีรุดมม่วงจีนค่ะโฆษกกองทัพเรือบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะก็มีการที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอต้องการจะส่งอีเมลถึงกองทัพเรือทีนี้พอโทรศัพท์ติดต่อกลับไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ให้ไว้ในเว็บไซต์ก็ดันไม่มีคนรับสายข้อนี้ทั้งสองข้อนี้นะคะชี้แจงว่าเว็บไซต์ของกองทัพเรือที่แจ้งว่าไม่สามารถใช้คำว่าสัตหีบได้นี่นะคะเนื่องจากระบบแจ้งเป็นคำไม่สุภาพมันเกิดจากความผิดพลาดค่ะของระบบกลั่นกรองเนื้อหาตอนนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการแก้ไขแล้วนะคะคุณสามารถพิมพ์คำว่าสัตหีบได้ตามปกติในเว็บไซต์กองทัพเรือส่วนกรณีที่โทรไปตามเบอร์ที่ให้ไว้ที่หน้าเว็บแล้วไม่มีคนรับสายได้รับการชี้แจงมาแบบนี้ว่าหมายเลขนั้นเนี่ยมันเป็นเลขเก่าค่ะไม่ได้ใช้งานแล้วตอนนี้ทางกองทัพเรือแก้ไขเลขใหม่ให้แล้วเรียบร้อยขออภัยในความไม่สะดวกประชาชนสามารถติดต่อสอบถามส่งเรื่องร้องทุกข์ได้ทางเว็บไซต์กองทัพเรือโดยจะมีเจ้าหน้าที่ตอบคำถามแล้วก็ติดต่อผู้ร้องทุกข์ได้โดยตรงต่อไป
อืม
แก้ไขคำในระบบแล้วแก้ไขเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วเรียบร้อย
อืม
เบอร์เก่าแต่ไม่ได้แก้เฉยๆ
นะคะอ่ะอัปเดตหน่อยนะคะ
เนาะ